ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง My Family ครอบครัวของฉันนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะ ทุกคนเราก็คือมาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะทุกคน โอ้โห ก็คือวันนี้ไม่มีใครมาช่วยเลี้ยงลูกๆของเราทั้งสี่ช่วยเลยนะคะ ทุกคนมาดูกันว่าวันนี้เราจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวจะรอดหรือว่าจะร่วงหรือว่าจะปังอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนต้องรอดูเลยค่ะว่ามาเมียจะทนสี่แฝดนี้ได้หรือเปล่านะคะ ทุกคนก็เป็นวันแรกเนาะที่เลี้ยงลูกคนเดียวก็จะเป็นอะไรที่เหนื่อยไหมไม่รู้ทุกคนต้องรอดูนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับมามีด้วยนะคะ ทุกคนอาลูกวันนี้นะคะ เราก็จะพาลูกๆของเรานะคะ มากินหมูกระทะค่ะนี่ลูกๆอยากกินหมูกระทะหรือเปล่ามามีก็คือจะมาตามใจลูกๆนะคะ เพราะว่าลูกอยากกินหมูกระทะทุกคนอ้าวชิหนูไปไหนคะลูกร้านหมูกระทะอยู่นี่ค่ะลูกนี่นะคะทุกคนก็คือร้านหมูกระทะอยู่ตรงนี้จ้านี่ก็จะเป็นแบบอุ้ยทุกคนก็คือมามีสะดุดก้อนหินนะคะ นี่ร้านหมูกระทะจ้าว่าแต่เจ้าของหายไปไหนคะเนี่ยเจ้าของไม่อยู่ร้านเลยเหรอเนี่ยก็คือมีอาหารทะเลด้วยค่ะทุกคนโอ้โหมีไก่แบบสดๆเลยยังไม่ตายด้วยอ่ะทุกคนนี่ลูกอยากกินอะไรคะหนูสั่งได้เลยนะคะ สั่งเจ้าของร้านแต่มีก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเจ้าของร้านอ่ะเขาหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ นี่คือแบบมีก็อยากกินหมูกระทะด้วยแหละความเป็นจริงอะนะทุกคนหนูเอาหมูกระทะเนื้อวากิว เอ ห้า โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอคะลูกโอ้โหลูกอยากกินอะไรก็คือมีตามใจหมดเลยค่ะ นี่ลูกกินเลยค่ะกินเลยค่ะหนูอยากกินอ้าวชิหนูจะไปทะเลาะกับไก่ไม่ได้นะลูกนะโอ้โหชิของมีก็คือนู่นไปนู่นแล้วนะคะ ทุกคนอ่ะลูกฮอนอลูกซีหนูกินเลยค่ะนี่ลูกก็กำลังแบบกินหมูกระทะนะจ๊ะนี่ลูกชี้ของมีทำไมหนูไม่มากินล่ะคะหนูทำอะไรอยู่นั่นหรือว่ากำลังเตรียมของให้พี่ๆกินอยู่ทำไมน่ารักแบบนี้ล่ะคะนี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศการกินหมูกระทะนะคะทุกคนนี่ชี้ลูกหนูไม่มากินจริงๆหรอทุกคนดูชี้ทำอะไรของชี้ก็ไม่รู้น่ะโอ้ลูกของมีก็คนเล็กอะนะก็จะดื้อประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าชี้ทำอะไรของชีเอ้ยนี่พี่ซีก็คือไปตามชีมาแล้วนะคะ ทุกคนชีหนูทำอะไรทำไมหนูไม่ยอมไปกินหมูกระทะสักทีคะนี่โอ้โหนี่ก็คือเป็นคนขายเองเลยเหรอคะโอ้โหคือประเด็นคือแอบกินของเขาค่ะโอ้โหกินของแบบสดๆเลยลูกเราต้องเอาไปย่างก่อนนะคะค่อยกินเนาะพี่ซีเนาะใช่ไหมลูกโอ้โหลูกของมีก็คือกินสดๆไปเลยสิคะโอ้โหลูกตกลงเนี่ยลูกเป็นตัวอะไรเนี่ยกินของสดเลยตอนนี้ก็คือลูกๆก็คือกำลังกินหมูกระทะอยู่นะคะนี่อ้าว แล้วลูกชี้ของมีหายไปไหนคะ ตอนนี้ก็คือลูกฮอนอกับลูกแพรวแล้วก็พี่ซีเนี่ยค่ะกำลังกินอย่างอร่อยอร่อยกินหมูกระทะแบบอร่อยอร่อยมาก โอ้โห มันมีแมลงสาบอยู่ด้วยเหรอคะลูก โอ้โห ใช่หรอ โอ้โห ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ ก็คือหาชิเจอแล้วนะคะ ทุกคนมีก็ว่า เอ้ย ทุกคนลูกๆของมีพูดอะไรแมลงสาบเนี่ยคือชิมากินแมลงสาบค่ะทุกคน โอ้โห วันนี้ก็คือมีพาลูกมากินหมูกระทะ แต่หนูคือหนูมากินแมลงสาบนี่นะชี โอ้โห ทำไมชีแบบกินอะไรแปลกๆแบบนี้คะ แล้วแบบชวนพี่ๆกินด้วย ชีลูกหนูจะกินอะไรแบบนี้ไม่ได้นะคะลูก โอ้โห แมลงสาบหนูก็ไม่เว้นเลยหรอ แมลงสาบตรงถังขยะด้วยนะเนี่ยลูก โอ้โห หนูลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย มันสกปรกชีทุกคนดูสิคะ คือลูกเรานะคะ วันนี้ก็คือไม่มีคุณยายนะคะ มาช่วยแบบจัดการหลานเลยมีเลี้ยงลูกคนเดียวเลยเนี่ย โอ้โห ชิลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้แล้วค่ะลูก อย่าไปกินมันสกปรกทุกคนดูดิ พี่บอกว่าพอแล้วชีลูก โอ้โห ทุกคน มีจะแบบปวดหัวมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือลูกๆ อยากได้รองเท้า มีก็เลยแบบว่าเออเออเดี๋ยวมีซื้อให้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเขากำลังเซลล์อยู่นะคะ ขนาดเซลล์คือแพงมากค่ะทุกคน อ้าว แล้วชิหนู หนูจะไปตีพี่แพรวทำไมคะเนี่ย ก็คือน่าจะแบบว่าแย่งรองเท้ากันอะไรแบบนี้ จะเอารองเท้าสีชมพูอะไรแบบนี้แน่เลยชิ พี่แพรวก็คือยืนนิ่งให้ตีเลยด้วยความที่แบบว่า เป็นพี่ชิหนูหยุดเลยหยุดเลย เมื่อกี้ก็ไปกินแมลงสาบ มานี่ก็คือไปตีพี่แพรวอีก โอ้ยทุกคนมีละปวดหัวกับลูกจริงๆนะคะ การเลี้ยงลูกคนเดียวนะคะ โอ้โห มันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากเลยกับการเลี้ยงลูกสี่คนคนเดียว อ๋อ ดีอย่างเงี้ย มีไม่พาออกมาก็ดี รู้สึกปวดหัวมากเลยทุกคน อ้าว ทะเลาะกับพี่แพรวเสร็จก็คือทะเลาะกับสับปะรดชิ ลูกหนูจะไปทะเลาะกับสับปะรดไม่ได้ หนูต่อยอ่ะ มันจะเป็นแผลนะคะ นี่โห โอ้ ขึ้นไปนั่งเล่าชิลงมาเดี๋ยวนี้เลยค่ะลูก ถ้าลูกไม่เชื่อฟังมีนะ มีจะพาลูกไปหาหมอ หมอคนนั้นใช่ไหม ใช่ ใช่เลย มีจะพาลูกไปหาหมอคนนั้นเลย ไปให้เขาแบบจับฉีดยาเลย เอาไหมคะ เอาไหมคะ โอ้โห ลูกนี่แบบดื้อมากเลยนะ ถ้าแบบว่าลูกไม่อยากมีแผลเราไม่อยากไปหาหมอ ลูกก็อย่าดื้อ เข้าใจที่มีพูดไหมคะ อย่า โอ้โห อย่าก็อย่าดื้อสิคะ เข้าใจมีหน่อยนะ โอ้โห ลูกนี่นะดื้อสุดๆไปเลย เดี๋ยวมีก็คือจะจับไปให้คุณหมอนะคะ เข้าใจไหม ถ้าไม่อยากไปหาคุณหมอ ลูกก็จะต้องไม่ต้องดื้อนะ ห้ามดื้อนะคะ เข้าใจที่มีพูดไหมคะลูก หมอโกรธหนูอยู่ แล้วหนูไปทำอะไรให้คุณหมอโกรธคะ ฮะ โอ้โห เจ้าจิ๋วของมามีนี่นะแสบจริงๆเลยไปทำหมอโกรธด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหทุกคนดูสิดูความซนของลูกหมามีสิคะอ้าวแล้วพี่ๆเขาไปทำอะไรกันเนี่ยทุกคนเรามาดูฝั่งพี่ๆกันบ้างก็คืออยากกินน้ำอัดลมโอ้โหหนูบอกว่าหมอไม่หล่อโอ้ลูกโอ้ยตอนนี้นะคะพี่ๆก็คืออยากกินน้ำอัดลมโอ้โหหมอแก่โหลูกอย่าไปว่าหมอเขาแบบนั้นสิคะลูกนี่ทุกคนก็คือลูกของหมามีก็คืออยากกินน้ำอัดลมโอ้โหแต่ละคนทำไมหนูถึงอยากกินน้ำอัดลมคะเอาโอวัลตินโอ้โหคือแต่ละคนตอนนี้ก็คือแย่งกันอยากกินหนูอยากกินนะมีเอาไมโลโอ้โหแต่ละคนเอาอะไรอีกคะเอาโกโก้โอ้โหเอาอะไรอีกไหนบอกมีซิเอาอะไรอีกเดี๋ยวมีจะซื้อให้เอาโค้กด้วยโอ้โค้กไม่ได้เป็นเด็กกินโค้กไม่ดีค่ะลูกโอ้ยกดไม่ออกกดไม่ออกเอากระติกโอ้โหไม่ต้องเอาเลยกระติกมันไม่ดีไม่ต้องเอานะคะลูกโอ้โหนี่เอาเป๊ปซี่ทุกคนคะก็คือมันจะกดออกได้ยังไงล่ะคะลูกยังไม่หยอดตังเลยต้องหยอดตังก่อนกดค่ะมันถึงจะออกโอ้โหก็คืองอแงใหญ่เลยค่ะนี่ล่าสุดพี่ซีก็คือทุบตู้เลยสิคะลูกซีหนูอย่าไปพังของเขานะลูกหยุดค่ะลูกโอ้โห ลูกเรานี่นะดูไปดูมาก็คือซนกันทุกคนเลยค่ะทุกคนดูสิโอ้พี่ซีเดี๋ยวน้องทำตามนะคะนี่พี่ซีก็คือเป็นแกนนำทุบตู้เลยค่ะนี่ลูกซีบอกว่าโอ้โหอันนี้คือลูกซีของมีก็คือกำลังจะซื้อเห็ดไปฝากคุณยายโอ้โห น่ารักมากๆเลยคิดถึงคุณยายด้วยซื้อของไปฝากคุณยายด้วยอะไรจะน่ารักขนาดนี้คะเนี่ยลูกของมามีเนี่ยโอ้โหโอเคลูกซื้อเสร็จหรือยังคะแล้วก็มาจ่ายตังค์ไม่เห็นพนักงานใช่ไหมคะเราก็คือเอาไปเลยค่ะไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะให้เขาอะนะไปเก็บเราที่บ้านเลยนะคะเพราะว่าพนักงานไม่อยู่พนักงานไปไหนก็ไม่รู้นะคะทุกคนตอนนี้นะคะได้กินกันแล้วใช่ไหมคะนี่โอ้โหกินแต่เหาโอ้โหตอนนี้ก็คือชีเป็นเหาค่ะทุกคนเฮ้ยลูกชีเมื่อกี้หนูน่าจะไปอยู่กับแมลงสาบแน่เลยเหาก็เลยขึ้นหัวหนูมีบอกละโอ้โหชีมีเหาหนีหนีเลยทุกคนหนีออกจากชีเลยเดี๋ยวเหาชีติดโอ้ยอ้าวแล้วจะกินอะไรอีกล่ะคะเนี่ยกินเนื้อย่างเมื่อกี้ยังไม่อิ่มหรอคะลูกโอ้โหลูกก็คือมาร้านนี้นะคะสั่งอะไรดีคะลูกเออหนูจะกินอีกเหรอเนี่ยก๋วยเตี๋ยวจะกินเตี๋ยวเหรอคะร้านนี้ก็จะเป็นแบบร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคนอ่ะหนูอยากกินอะไรหนูสั่งเลยเดี๋ยวมามีเลี้ยงก็ได้นะคะทุกคนก็เป็นหนึ่งวันวุ่นๆนะเนาะของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะเลี้ยงลูกแฝดสี่คนทุกคนไม่มีใครมาช่วยมีเลี้ยงเลยโอ้โหมีก็คือปวดหัวมากเลยลูกแต่ละคนก็คือซนมากอะอยากกินอะไรอะมีตามใจเลยจะได้แบบว่า ไม่แบบว่าร้องไห้อะไรอย่างงี้นะคะทุกคนอ่ะอยากกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมสั่งเลย กินเยอะๆเลยลูกอ่ะกินให้อิ่มแล้วมีจะได้พากลับบ้านนะคะ นี่ ลูกชี้หนูจะเอาเงินมาโปรยเล่นแบบนั้นไม่ได้ เห็นว่าคุณยายให้เงินเยอะหน่อยหนูจะเอามาโปรยเล่นแบบนี้ไม่ได้ร้านนี้สะอาดไหมมีก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ต้องให้ชิไปดูแมลงสาบที่ชิชอบกินแล้วว่าเฮ้ยมีเพื่อนชิหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนโอ้โห ลูกของมีแต่ละคนนะคะ ก็กำลังกินอยู่นะคะ นี่ลูกฮอนอของมีก็คือรับบทเป็นคนขายนะคะ ทุกคนโอ้โหอ้าวทุกคน ตอนนี้ก็คือชิจะมากินแมลงสาบอีกแล้วค่ะชิมีนี่นะเผลอไม่ได้เลยก็จะหาแมลงสาบกินอยู่เรื่อยเลยทุกคนโอ้ยมีละปวดหัวกับลูกคนเล็กมากเลยค่ะทุกคนชีลูกแมลงสาบมันกินไม่ได้ค่ะลูกโอ้โหนี่ทุกคนดูสิดูสิก็แบบว่าคลานไถไปเลยสิคะโอ้ยมันโสกปรกเนี่ยลูกของมีนี่นะแต่ละคนคือแบบมีจะบอกว่ามีปวดหัวมากค่ะทุกคนโอ้โหมีแบบเข็ดมากเลยกับการเลี้ยงลูกคนเดียวสี่คนเนี่ยนะต่อไปเนี่ยนะเมียต้องรอให้คุณยายว่างก่อนมีค่อยจะพาลูกออกมาข้างนอกเพราะว่าคนเดียวนี่คือมีปวดหัวมากเลยทุกคนนู่นไปไหนอีกแล้วชี้โอ้ลูกแต่ละคนพอจะไปหาลูกคนนี้ลูกคนนี้ก็หายโอ้ลูกๆตามมีมาตามมีมาดูรถด้วยนะคะข้ามทางม้าลายค่ะชี้ลูกหนูหายไปไหนเนี่ยมีเตะแมวเอาเหรอที่เมื่อกี้มีสะดุดเมื่อกี้ใช่ไหมโอ้มีก็เผลอไปเตะแมวมีมองไม่เห็นจริงๆค่ะลูกมานี่เร็วมานี่เร็วลูกโอ้ยมีอยู่นี่มาหามีตรงนี้แล้วโอ้ยทุกคนดูสิดูลูกของดิฉันกระจัดกระจายไปหมดอ้าวคนนู้นไปฝั่งนี้คนนี้ไปฝั่งนู้นอ๋อการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยมันปวดหัวจริงๆนะคะทุกคนโอ้ยใครที่จะมาเลี้ยงลูกโดยไม่มีพี่เลี้ยงเนี่ยนะมันเหนื่อยมากเลยค่ะทุกคนลูกอยู่ไหนกันหมดเนี่ยโอ้โหทุกคนคะตอนนี้ก็คือให้ลูกๆนะคะกินไอศครีมค่ะทุกคนก็คือกินไอศครีมรอบนี้เสร็จนะคะมีก็จะพาลูกๆกลับบ้านแล้วนะคะทุกคนคือมีไม่ไหวแล้วนะคะการเลี้ยงลูกคนเดียวหนึ่งวันมันโคตรจะเหนื่อยเลยค่ะทุกคนเหนื่อยแบบโคตรๆเลยอะรีบกินกันค่ะเดี๋ยวมีจะพากลับบ้านแล้วนะคะวันนี้ก็คือพาลูกแบบมากินอาหารที่ลูกอยากกินพาลูกมาเที่ยวอะไรแบบนี้เนาะเด็กๆเขาแบบอยู่บ้านเยอะเขาก็เบื่อไงทุกคนก็เลยแบบเออพาออกมาเที่ยวหน่อยอะไรแบบนี้นะคะรีบกินนะคะเดี๋ยวมีจะพาลูกๆกลับบ้านแล้วชีเอาหน้าจุ่มเลยโอ้ชีดีดีดีลูกโอ้ยหน้าก็คือเลอะเลยสิคะนี่หวังว่าชีจะไม่ขี้แตกให้มีล้างก้นอีกแล้วนะรอบเนี้ยนะคะ ทุกคนคะตอนนี้ก็คือเราอะนะจะพาลูกๆกลับบ้านแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าเหนื่อยมากค่ะกับการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกคนเดียวหนึ่งวันนะคะแล้วพาออกมาเที่ยวด้วยวุ่นวายมากๆเลยค่ะตอนนี้ก็คือมีคือเหนื่อยมากเลยค่ะทุกคนแล้วก็เลยแบบจะพาเด็กๆกลับบ้านแล้วนะคะทุกคนยังไงถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยนะคะทุกคนวันนี้ก็คือเหนื่อยมากๆเลยค่ะทุกคนเหนื่อยจนไม่รู้จะพูดคำว่าเหนื่อยได้ได้กี่รอบดีคือเหนื่อยจริงๆอ่ะโอ้ลูกของเราก็คือปวนมากเลยค่ะทุกคนก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะยังไงก็บ๊ายบายนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ